ข้าพเจ้าพูดถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม และพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อม บูชา พระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้นะครับจะนำทุกท่านมารับฟังกันในเรื่อง ทำไมเราต้องกรวดน้ำทุกครั้งหลังทำบุญ การกรวดน้ำนั้น เขาทำเพื่ออะไรกันแน่ มีความสำคัญและความจำเป็นแค่ไหน และหากทำแล้วจะเกิดอานิสงส์อย่างไร ว่ากันว่าทั้งผีและเทวดายังต้องมารออนุโมทนาบุญด้วย เชื่อว่าพุทธศาสนิกชนแทบทุกคน คงจะเคยเห็นหรือเคยกรวดน้ำกันมาแล้ว โดยเฉพาะบทสวดคุ้นหูที่ขึ้นต้นด้วย ยะถาวริวหา ปุราปุเรนติ สาครัง ซึ่งบทสวดดังกล่าวเรียกกันสั้นๆว่า ยะถาสัพพี โดยพระสงฆ์จะเป็นผู้สวดให้แก่ญาติโยมฟัง หลังจากทำบุญแล้ว การกรวดน้ำนั้น เป็นพิธีกรรมหนึ่งในการอุทิศบุญกุศล แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยการหลั่งน้ำ ซึ่งชาวพุทธนิยมปฏิบัติหลังจากทำบุญในโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีมงคล หรืออวมงคล เช่น งานวันเกิด งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่งงาน หรืองานศพ ลักษณะของการกรวดน้ำโดยทั่วไป คือการนำน้ำสะอาด ใส่ในภาชนะอย่างแก้ว ขวด หรือคนโทเล็กๆ จากนั้นเทลงในภาชนะที่รองรับอีกที โดยให้เริ่มรินน้ำตั้งแต่พระขึ้นคำว่า ยะถาวริวหา เป็นต้นไป จนถึงคำว่า มณิโชติระโสยถา ก็เทน้ำให้หมดพอดี เมื่อพระขึ้นคำว่า สัพพีติโย ก็ให้นั่งประนมมือ ฟังต่อจนจบ แล้วอันเสร็จพิธีในการกรวดน้ำ จากนั้นจึงนำน้ำนั้นไปเทที่ดิน หรือตามโคนต้นไม้ คำว่ากรวด มีรากศัพท์มาจากภาษาเขมร แปลว่า เทน้ำ หรือหลั่งน้ำ สำหรับบทสวดที่ขึ้นต้นว่า ยะถาวริวหา นั้น เป็นคำสวดที่อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนที่ขึ้นต้นด้วย สัพพีติโย เป็นการให้พร แก่ผู้ทำบุญที่ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้น จึงมักเรียกรวมโดยใช้คำขึ้นต้น ของทั้งสองบทว่า ยะถาสัพพี อันหมายถึง การอุทิศบุญให้คนตาย และให้พรคนเป็น หรือพูดภาษาปากก็ว่า ยะถาให้ผี สัพพีให้คน ซึ่งจะขอนำบทสวด พร้อมคำแปลโดยประมาณ มาให้ท่านผู้ฟังนะครับ เผื่อว่า เมื่อเรากรวดน้ำครั้งต่อไป จะได้เข้าใจ และทราบถึงความหมายของคำสวด ดังกล่าวยิ่งขึ้น บทสวดแก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ยะถาวริวหา ปุรา ปริปุเรนติ สาครัง ห้วงน้ำที่เติมเต็ม มหาสมุทรสุดสาคร ให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศในครั้งนี้ ย่อมนำประโยชน์อันเต็มเปี่ยม ส่งให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้บริบูรณ์ฉันนั้น อิจฉิตัง ปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุ ขอให้ผลบุญที่ท่านปรารถนา ตั้งใจ จงสำเร็จโดยพลัน สัพเพปุเรนติ สังกัปปา ขอให้บุญทั้งปวงนี้ จงมีผลบริบูรณ์ จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา ดังพระจันทร์วันเพ็ญ และดังอัญมณี อันสว่างไสว บทสวดอวยพร แก่ผู้ทำบุญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ ขอให้สิ่งร้ายจันไรทั้งปวง จงหายไปจากท่าน สัพพโรโค วินัสสตุ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง จงหายไปจากท่าน มาเตภวันตรายโย ขอให้พยันตรายทั้งปวง จงหายไปจากท่าน สุขีทีฆายุโก ภวะ ขอให้ท่านมีความสุข และอายุยืนยาว อภิวาทนสีลิสนิจัง วุธาปจานิโย ขอให้ท่านเคารพ ต่อผู้มีวัยวุฒิ อาวุโส และปฏิบัติตามศีล จัตตารโอธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ขอให้ท่านเจริญด้วยพรสี่ประการคือ อายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีความสุข และสุขภาพแข็งแรง บทสัพพีนี้ พระท่านจะสวด3จบ นอกจากสวดคาถา สัพพี ข้างต้นแล้ว ในการสวดอภิธรรมศพ พระท่านจะสวดบท อาทาสิเม อันเป็นบทสวดเพื่อส่งบุญให้แก่ผู้เสียชีวิตด้วย และเมื่อจบบทสวดสัทธาสัพพีทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล หรืออวมงคล จะลงท้ายด้วยบทที่ว่าภวตุสัพ อันมีเนื้อความ และคำแปลว่าภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคล จงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง จงรักษาท่าน สัพพพุทธา นุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ แห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคล จงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง จงรักษาท่าน สัพพธัมมา นุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ แห่งพระธรรมทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ความเป็นมาของการกรวดน้ำนี้ เล่ากันว่ามีมาแต่สมัยพุทธกาล เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งพระเจ้าพิมพิสาร ได้ถวายเวฬุวัน อุทยาน แก่พระพุทธเจ้า เพื่อเป็นพระอาราม ในคืนนั้นปรากฏว่า พระองค์ได้ยินเสียงร้องประหลาด อันน่าสะพรึงกลัว วันต่อมาจึงได้ไปเข้าเฝ้า และเล่าเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าฟัง พระพุทธองค์จึงทรงอธิบายว่า เสียงที่ได้ยินนั้น คือเสียงของพระญาติในอดีตอันไกลโพ้น ของพระเจ้าพิมพิสารที่บังเกิดไปเป็นเปรต เนื่องจากคนเหล่านั้นเคยแอบกินอาหารพระ ก่อนพระฉัน และบางคนก็ลักลอบเอาไปให้ญาติคนอื่น จึงมาร้องขอส่วนบุญ เพราะพระองค์ทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศให้ด้วยเหตุนี้ รุ่งขึ้นอีกวัน พระเจ้าพิมพิสารจึงได้อาราธนาพระพุทธเจ้าไปรับทานอีกครั้ง เมื่อเสร็จแล้วก็ได้อุทิศบุญดังกล่าวด้วยการหลั่งทักษิโณทกทำให้ญาติของพระองค์ได้รับทั้งอาหารและผ้าทิพย์จนมีร่างกายอิ่มเอิบและผิวพรรณผ่องใส จากเรื่องข้างต้นจะเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าเพียงแต่แนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารอุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปในอดีตชาติ แต่การหลั่งทักษิโณทกของพระเจ้าพิมพิสารได้กลายมาเป็นประเพณีของชาวพุทธในการกรวดน้ำหลังให้ทานนับแต่นั้นมาคำว่าทักษิโณทกมาจากภาษาสันสกฤต ทักษิณา แปลว่า ของทำบุญ ส่วนคำว่า อุทก แปลว่า น้ำ ในภาษาไทยเราใช้ในสามความหมายได้แก่ 1. น้ำที่หลั่งในเวลาทำบุญ เพื่ออุทิศให้แก่ผู้ตาย 2. น้ำที่ใช้เทไป เพื่อแสดงว่าให้ใช้กับสิ่งของที่ใหญ่ หรือมีรูป ไม่มีรูป ที่จะยกหยิบได้ เช่น วัด บุญกุศล 3. น้ำที่หลั่งเพื่อแสดงว่า มอบให้เป็นสิทธิ์ขาด เช่น พระเวสสันดร หลั่งทักษิโณทก เพื่อยกกัณหาชาลีให้ชูชก เมื่อเรากรวดน้ำแล้ว ส่วนใหญ่จะนำน้ำนั้นไปเทลงดิน หรือตามต้นไม้ ซึ่งน่าจะมาจากพุทธประวัติที่เล่าถึงสมัยเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนจะสำเร็จสัมโพธิญาณ หรือตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระยามารได้นำทัพมาขัดขวาง และกล่าวดูหมิ่นพระองค์ว่า เป็นมนุษย์ธรรมดา ไหนเลยจะมีบุญบารมีมากพอ ที่จะนั่งบนรัตนบัลลังก์ คืออาสนะ หรือที่นั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันเป็นสถานที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ และเสวยมีมุตติสุขในสัปดาห์แรก พระองค์จึงละมือข้างหนึ่ง จากท่านั่งสมาธิ ชี้ปลายนิ้ว แตะพื้นที่นั่ง อันเป็นท่าที่ต่อมาเรียกกันว่า ปรางมารวิชัย หรือปรางชนะมาร แล้วเอ่ยอัญเชิญพระแม่ธรณีขึ้นมาเป็นพยาน ถึงบุญบารมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญ สะสมมาหลายชาติหลายภพ พระแม่ธรณีก็ได้มาปรากฏกาย และบีบมวยผม ให้น้ำที่พระพุทธองค์ เคยกรวดน้ำในการทำบุญมาแล้ว ทุกชาติทุกภพ หลั่งออกมา จนท่วมซัดเหล่าทัพพระยามารแตกพ่ายไป ด้วยเหตุนี้ คนจึงมักนำน้ำที่กรวดไปเทตรงดิน เสมือนให้พระแม่ธรณีเป็นพยานในการทำบุญ เช่นเดียวกับพระพุทธองค์ ครั้นต่อมาที่นิยมไปเทตรงต้นไม้ ก็คงเพราะต้นไม้ขึ้นในดิน จึงถือว่ารดน้ำบำรุงดินของต้นไม้ไปด้วย การกรวดน้ำนั้น เขาบอกว่าสามารถทำได้สองแบบ คือจะใช้น้ำอย่างปกติที่ทำกันอยู่ที่เรียกว่ากรวดน้ำเปียก หรือจะแค่ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศกุศลให้กับผู้ล่วงลับ โดยไม่ต้องใช้น้ำที่เรียกว่ากรวดน้ำแห้ง อย่างนี้ก็สามารถทำได้ ได้ผลเท่ากัน และหากจะใช้น้ำระหว่างเทน้ำลงภาชนะที่รองรับ ไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วรองน้ำ ให้เทลงไปตรงๆ เพื่อมิให้น้ำขาดสาย เหมือนให้บุญหลั่งไหล ลงไปโดยไม่ขาดตอน และให้ประธานในงาน หรือผู้ที่เป็นตัวแทน หลั่งน้ำคนเดียวก็พอแล้ว ส่วนคนอื่นๆ ให้ตั้งจิตอธิษฐานตาม ไม่ต้องเอานิ้วไปรองน้ำทุกคน หรือไม่ต้องแตะมือหรือร่างกายต่อๆกัน อันที่จริงบทกรวดน้ำที่ขึ้นต้นด้วยยะถา มีชื่อเรียกเต็มๆว่า อนุโมทนา รัมภาคาถา ซึ่งหมายถึง คาถาที่พระสงฆ์ จะกล่าวนำ ก่อนจะอนุโมทนา ส่วนบทที่เริ่มด้วยสัพพี มีชื่อเรียกว่า บทสามัญญานุโมทนาคาถา อันหมายถึง คาถาที่สวดทุกครั้ง ที่อนุโมทนาในกุศล ที่อุบาสกอุบาสิกา ได้ทำแล้ว อนุโมทนากถา เป็นบทสวดที่พระสงฆ์ สวดเพื่อประสงค์ให้ผู้ถวายทาน เกิดความยินดีในทาน หรือเพื่อแสดงธรรมแก่ผู้ถวาย นอกจากบทกรวดน้ำ ยะถาสัพพี ที่เราได้ยินได้ฟังพระสงฆ์เป็นผู้สวด หลังทำบุญต่างๆแล้ว ยังมีบทกรวดน้ำ ที่ผู้ทำบุญเป็นผู้สวดเองอีกด้วย ซึ่งจะมีทั้งแบบย่อ ที่ว่า อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย แปลว่า ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ส่วนบทเต็มๆจะขึ้นด้วย อิมินา ปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตารา และลงท้ายจบด้วยคำว่า มาโรกาสัง ลพันตุเม ซึ่งจะเป็นการสวดอุทิศ ให้แก่บุพการี และคนที่มีอุปการะทั้งหลาย เช่น อุปัชฌาย์อาจารย์ รวมไปถึง เทพเทวดาต่างๆ ทั้งหมดข้างต้น หวังว่าจะทำให้ท่านผู้ฟังได้มีความรู้ ความเข้าใจ ในเรื่องดังกล่าวยิ่งขึ้น และมีความอิ่มเอิบใจเพิ่มขึ้น ในการกรวดน้ำครั้งต่อไปนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ